พี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีคุณยายอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีแม่ถมสวัสดีน้องบูมครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม อัน
อืม
งวดที่อันว่างหันน้องบูมล้มเพิ่นเขียนตัวใดให้ผมลืมนะ
โอ้ยไปสี่ใส่รถเนาะ
สีสลดบ่จันแหละ
สี่ใส่รถเนาะยาเนาะ
นี่
อันนั้นยา
โอ้
ตอนยาลงอ่ะ
เพิ่นฉีดไว้
เออตอนลง
ฉีดใส่รถ
ล่างรถสองคันในคูเนเดอร์แล้วอ่ะ
โอ้
เออ
ผู้ได้ยิน
ทะเบียนรถ157 เนาะ
นี่
เออ
โอ้เพิ่นเลยว่าเดี๋ยว15มื้อวันที่15ย่าสิกลับมาบอกว่าติ
2เนาะ แม่น
โอ
อันน่ะเพิ่น้เลขรถอยู่หั่นแหละ
เฮา
โอ้
ก็บ่เขียนอัน15กับ75เนาะเลข1กับเลข7
ขั้นแม่น
เสียง
ขั้นแม่น757 นี่สามตัวได้เด้
แม่น
โอ้แม่นอีหลีนี่
แม่น
157ไหมทะเบียนรถไหม
เออ เออ
ทะเบียนรถ1572
ครับผม
ว้าว
นั่น72ตัวเพิ่นยังบอกอยู่โอ้
เออเออโอ๊ยเนาะ
ยพี่น้องเอ้ย
ทะเบียนรถตัว
บัดนี้
เออ
ใดก่อนแม่
1572เนี่ย
เออ
เออ
1572
เออ
แม่นแอดได้ถ่ายไว้อยู่พี่น้อง
เออ
เออ
ที่แม่ได้ถ่ายไว้กับไรอยู่
โอ
เออ
จะไทยว่าอาจารย์แหละ
้
ถ่ายไว้อยู่
นี่
มือบุญนำผมขึ้นไล่สดผมได้ถ่ายไว้อยู่
โอ้อยู่ในไลฟ์สดเด้อแม่เด้อไปเบิ่งในไลฟ์สด
โอ้ยไม่ได้สด
โอ้ไปเบิ่งในไล่สด
บ่ทัน
นี่
บอก
เออ
บอกตาแลละก่อน
157
เออ
อืม
ไปถ่ายเด้อลูกย่าเพิ่นบอกว่า
เออเออ
เพิ่นสิมาล้างรถ
เออ เอาย่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่บ่แม่นติ
แม่น
ย่าเพิ่นลำย่าเพิ่นลำจังได๋ก่อนแม่
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นแต่แรกเพิ่นเฮ็ดจังซี่เห็นบ่
เออ เออ
บัดนี้เอานี่ลงบัดนี้เอาไว้หลัง
เออ เออ
อ่า
ผู้อันพ่อน้องบุญว่าแปดเด้แม่แปด
เออ
แปด
บัดนี้เพิ่นเอานี่ขึ้นเพิ่นเลยว่าเพิ่นตีนแปดหา
เอ้า
โอ
ทั้งบนทั้งล่างจ้ะสะ
้
ตีบ่คือกันเด้แต่ละคนเพิ่นว่าหาสามแม่นบ่
โอ
เออ
้
เพิ่นบ่เอาใส่กันจังซี่นะ
เออเออเออ
อันนี้เพิ่นเอาใส่กันบัดนี้ก็มาเฮ็ดตัวนี้จังซี่
เออ เออตอน
ต้องจับตานำ
เออตอนมือกันนั้นเพิ่นเอาไปกำไว้ข้างหลัง
นะเพิ่น
อืม
อ๋อเพิ่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่
เฮ็ด จ้ะ
ต้องเบิ่งมือ
เห็นอยู่ก็บอก FC เบิ่งอยู่ดิตอนไลฟ์สดน่ะ
เนี่ย หาในเฮ็ด
ต้องเบิ่งมือนำเด้
อืม
ตลอดเลยหาน่ะ
โอ
เออ
ก็เลยไป้วิ่งหา
อ่า
อายา
วิ่งหาล่างมันวิ่งเพิ่นบังคับให้วิ่งหาอย่างเดียว
โอ
นี่
เออ้
เออแม่นอยู่น้องบูมเขียนอิหยังก่อนให้น้องบูมเขียนอะไรปู่เขียนอะไรให้ลูก
เอาก็
อันนั้นนั่นผู้เขียนน่ะ011
เออ
อันบ่
อ่า
เพิ่นนั่งสมาธิเนี่ยเพิ่นเขียนให้วิ่งหนึ่งกับวิ่ง หา
โอ
แต่ว่าให้เน้นหา
้
โอ
โอ้
บัดนี้แม่เลยว่าหนึ่งกับ
้
อืม
เจ็ดน่ะตัวเดียวกันก็เลยว่า
โอ้
วิ่งเจ็ดพร้อมนะ
พอสิได้อะ
อ่า
จ้ะ
แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
แม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ยามาลงมาตามตึงกับซี่ใส่รถเลยปรับรถเนาะ
เออ
ที่ใช้รถขึ้น
เออ
ล่างรถกูได้ศูนย์รถบัด
ล่าง
เออ
แล้วมันให้
เออ
สิขี่รถไปเดี๋ยววันที่15สิก็มาบอกใหม่
โชค
เออ
เพิ่นว่า
เออ
โอ้
โอ้มันบอกเบิดเด้เนาะ
โอ
แอดเองเนี่ยไป้ถ่ายไว้อยู่พี่น้องในไลฟ์สด
อืม เฮาก็บ่ได้สังเกตเนาะ
ก็ยังว่าตัวโอ้ยคือบ่ลงนะเนาะสนองแม่ว่า
อืม
อืม
เลขรถทะเบียนรถออกเต็มๆเนาะ
อืม อืมเนาะอืม
ทะเบียนรถเพิ่น
ไปซื้อ 572ให้แต่72 57บ่ให้
โอ
เออ
อั้นว่าซั่น
้
เออ เออดังคักเลยตี
เออ
ดังคักดัง
เอาวันนี้คุณยายฝันไป
เออ
ไว้บ่ได้ฝันแล้ว
มีเลขมากบ่ มากบ่ใกล้มือเลยดิ
คันมัก15แหละ
มักเรื่องหา
ไอ้ยา
เออ
โอ้เพราะว่าเพิ่นสิ
ไม่เก้าอีกบ่
เนี่ยเคยเป็นเด้มันเคยเป็นนี่คันออก57นี่ออกเลขรถตัวนี้แหละ
กลับมา โอ
ครับ
เออ
้
75
อืม
ของที่นั่งก็ยัง
75 มันสิออก15จังซี่นะ
โอ
ครับ
ถิ่มเลขรถ้บ่ได้คือเก่า
อืม
มาดีนะพี่น้องเลขรถตู้เพิ่นพี่น้อง
ถ้า 72 ระวัง
เออ
เลขรถตู้คันของเราขี่ตะกี้
อืม
อืม
ขายแล้ว
โอ้ยออกอยู่หันละวนอยู่หันละ
ว้าย ตั้งแต่มือซื้อมามือแรกเนาะ
เนาะ
แม่น
เออทั้งเลขขางเลขรถทะเบียน
ออกคักออกแน่
เออ
99 90แม่งออกอยู่
เอ
บ่มีหม่องสิออกหลายพี่น้องไปออกฮอดน้ำขอบกระจก
อ
เอียงละขอบกระจก
มันสิ
เลขรถ
เลขกันติดไปอยู่หันนะ30
โอ้ยความกระจก
ออกเบิดทุกที่ที่ทุกจุด
เออ
ออกทั้งหน้า
เลยสิ
ออกมาทุกที่
หลังออกหมดน่ะ
กระจก 30ออก30เฉยเนาะ
เออ
วันนี้
โอ้
เพิ่นนี่ 2วันแล้วพี่น้องเลขรถเพิ่นนี่
เออ
ส่วน
เออ
วัน
ตัวของแม่เหลือว่าอัน15ติ
เออ
ที่บ่ยังบ่ทันได้ออกติ
ยังมาออก15กับ72ล่ะ
ครับ72
โอ้ 15กับ 72
แต่ว่าเขากระถิ่มบ่ได้คือทะเบียนรถเลย
แม่น
เออแม่น
เนาะแม่เนาะ
1572ระวัง 72
เออ
เออ
กับ71ระวังให้ดีล่ะ
เออ
เอา
แต่ว่าส่วน
นั่นเผยออก
อ่า
มากแล้ว
มาแล้วพี่น้องเผยออกมาแล้ว
แต่ว่าส่วนมากนั่นมัก15มันเคยเป็นปะ
อ่าอ่าอ่า
แม่นครับ
อืมครับผมอืมอืม
มันเคยเป็นหลักกระแสงวดนี้มาดีนำ
เออ
โอ
ต่อง้วดของ แม่ถมน้องบูม
อ่า
นะครับเนาะเพิ่นให้ตามเลขตัวเก่าไว้ก่อน
โอ
จุด
้
เออพ่อเออ
ธูปเด้ บ่ให้เพิ่นจุดธูปให้เหรอ
ฮะ
เพิ่นขอปู่ฤาษีได้อยู่ว่าซั่น
โอ้ให้ โอ้แม่นอีหลีล่ะจุด
เออ
ได้
ธูปให้
เลขชอบแล้วก็เดี๋ยว
เออ
เพราะว่า
เอาเลขธูปจากน้องบูมไปนำ
เออ
เหลือแต่ปู่ฤาษีอยู่นี่ตอนนี้
ให้เพิ่นเรียกเอาโลด
เอาน้องบูมเลือกเอา
เอาพี่น้อง
เอากำลังเลือก
ลูกจะเอาอันไหน
สีเขียว
อันเขียวหยิบเลยลูก
เดี๋ยวแล้วว่ะ
ลูกจับเลยสีเขียว
หยิบเลยเอา
ให้เฮงๆนะลูก
ให้น้องบูมจุดธูปให้กับ FC ครับโอเคครับผม
โอ้หยิบแล้วพี่น้องเอา
ได้ทูบมาแล้วพี่น้องมาลุ้นกัน
เออได้ธูปมาละรุ่นเลขธูปบ้าน้นี้
โอ
FC
เอา
แม่นอยู่นะพี่น้อง
อืม
บ่ธรรมดาได้เลขธูปก็ได้
ง่ายน้องบูมจุดชุดหนึ่งกับสามสองตัวแล้วเว้ยเนาะ
เอาเอารุ่นเลขธูปไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ระวัง
ขอปู่ฤาษีเพนว่าปู่ฤาษีอยู่แต่ปู่ศรีโท
อืม
ปู่ศรีโธบ่
บ่อยู่
ครับผม
อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ปู่ฤาษีก็ให้คือกัน
ปู่ฤาษีอยู่ขอเพิ่นบ่ได้ดอกว่าซั่นนะ
อืม
เบื้องต้นก็จะถิ่มทะเบียนรถพี่น้อง
อ่า
แม่น
พูดแต่
เสียดายดีนี่แม่
เสียดาย
อืม
ตายไปเลยอันนั้นอันนั้น
ทะเบียนรถเหลือ
ครับ
ค่ะ
15 72แล้วก็17
แม่น
ที่ยังไม่ออก
แม่มันว่าจะถิ่ม17แล้วก็15ได้แล้วว่ะกับ 72แล้วว่ะ
อืม อืม
เออ มันเคยเป็นนะ
จุดใหม่ๆลูกมันติดดิลูก
มันเคยเปลี่ยนทำไมเนาะ
เคยเป็นนี่หา
เพราะว่า
เอา
ถามมันได้มาแล้วมาไหลเลยไหลเงาเลยเนาะ
แล้วก็เอารุ่นเลขธูป
หลายอย่าง
โอ้สร้างนี้ได้ใส่บ่นี่แม่
ไปนำกัน ครับผม
บ่เพิ่นบ่ให้ใช้ เพิ่นห้ามเลยเพิ่นว่าอย่าใช้มันสิแห้งเก็ดเก็ดสิแห้ง
โอ้ ให้เก็บน้ำไว้นี่แหละงามดิพี่น้อง72งวดที่แล้วดังคักหลาย
อ่า
ไม่แน่อาจจะตามมา
หนึ่ง
7 71 72
เนาะดัง
เนี่ย
ดังคักหลาย
เพราะว่ามันบ่ทันได้ออกก็จะถิ่ม
อืม
อืม
มันอยู่ในชุดที่เพิ่นเลยทะเบียนรถ
มันจะ
อยู่ในกล่องอีเหล่อยู่นะออก
มาย้อนหลังบน1771นี่ติ
เออเพราะว่าบางเรื่องดังคัก
ดังครับ
อืม
บ่แน่มันอยู่นี่เบิดยังว่า
เนาะแม่เนาะอยู่ในนี่แล้วนี่แม่ เดี๋ยวชุดดังๆมันปล่อยมากก็สิอยู่ในนี่แหละนี่แม่52งวดไปแล้วก็ดังคือกัน
แม่น
อยู่ในนี่เบิดเนาะ
รวมอยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี่เบิด
อืม
ออกไปแล้ว57เป็นสิเหลืออันที่เพิ่นมาคักหลาย72นี่แม่เพิ่นมา
มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
ตัวหนึ่งมาแล้ว
ศูนย์ครับค่ะ
สิตรงกันกับเลขทะเบียนรถบ่
ศูนย์แล้วพี่น้องศูนย์แล้วมาลุ้นตัวที่สองครับพี่น้องคือเจ็ดนี่แหละพี่น้อง
อืมมา
จะมาสักตัวไหมใน1572เนี่ย
ศูนย์มาแล้วพี่น้องแล้ว หัวแชมแรมออกมาคือจังเจ็ดนี่แหละ
มันเป็นยังไง
รอรุ้นดูเด้อพี่น้องเด้อน้องบูมจุดวันที่ 19 จุดต้องวัดให้
ศูนย์ คือศูนย์กับเจ็ดมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านเลี้ยว
อ่า
ได้สิไปแนวทางด้วยไล่วันกับพิจารณาเอานะแอดมินจุดวันที่
เห็นแล้ว
หุ้ย
19
เจ็ดคักคัก
เจ็ดบ่พอ
เจ็ดถึงเดียวนี่
7 มา
เอา
มาแล้วเจ็ดหนึ่ง
เออ07มาแล้วบาทนี่
โอ้07มาแล้ว เหลืออีก หางหนึ่ง
รุ่นตัวสุดท้ายพี่น้อง FC มีอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
เอานั่งดีๆ
โอ้ยเบิ่งน้องบูม
นั่งดีๆลูก
เออ ดูนะ
รอรุ่นเลขถูก
เออรอรุ่นเลขทูปเหมือนกัน
จะตรงกันไหมจะตรงกันกับทะเบียนรถนี่บ่พี่น้องสิมีบ่สิมี7สิมี5สิมี1บ่
อืม
มีศูนย์มีเจ็ด รุ่นตัวสุดท้ายพี่น้อง
อืม
เก็ดย่างมันบ่ เก็ดมาแล้วครับ FC ครับที่มารุ่นเลขธูป ครับมีผู้ใดอยากได้ ค่ากับข้าวยามมื้อแลง
เอาวันนี้มี
ไปได้เบิดมือ
ไปได้เบิดมือ
ไปรายวันก็ได้เลย
เออ
ไม่สำคัญ ใช่ไหมโอ้
ผู้บาง คนก็หาซื้อได้เนาะ
อืม
เมื่อวานนี้
เออ
มึงเขากินข้าวแล้ว
เออ
เขียนหาแปดให้ข้าหน่อย
นี่โอ้ ได้บ่บัดนี้
บ่ได้
ผู้เขียนก็บ่ได้
ผู้เขียนก็บ่ได้ ต้องหา
204เนาะออกเต็มๆเนาะ
แม่น
ของอันผู้72
แม่น
โอ้ยจะเป็นได้อะไร จะฟ้องไปเอาตัวได้บัดนี้369เออ มักคักมักเนี่ย มาเบิ่งน้องบูมหน่อยสิครับ
ออกหรือยัง
ไปแล้ว
ถ้ารุ่นครับพี่น้อง
ใกล้แล้ว ตัวที่สามกำลังจะโผล่มา
กำลังจะโทรครบพี่น้อง
ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สามก็เห็นหัวมาแล้ว
อืม
ไม่รู้จะเป็นหนึ่งหรือเป็นสอง
จ้ะ แต่ที่แน่มี0กับ7
แมน
อืม
เจ็ดสิมาคือหาสิมางวด
เอา
สิย่าง
โอ้มาตีแหละ
โอ้โหบ่อยู่ติอาเสียดายเนาะ
มันให้สองตัว
ไม่สามคนแล้วเนาะ
กำลังเข้าเลย
แนวทางยังไม่
แนวทางแม่นแม่นพี่น้อง1991เต็มเลย ผู้ใดติดตาม
ไม่หลายๆเนาะ
เนาะ
อืม
ผู้ใดติดตาม
ติดตาม
ตัวเลขก็บ่หลาย ชั่วโมงนึงก็ไปล่างอยู่วันที่15ยังสิบอก
เดือดสลิงดึงจ้อง
เนี่ย
โหลดลิงดึง เออนะ
เอาต้องมีที่ข้างมันยังสิแข็งแรงเนาะอาจารย์สมัย
เอามาลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันได้พี่น้องเด้อ
ตัวที่สาม
มันที่หนึ่งบ่คือสี่บ่
เนาะ เออกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
แม่น
โอ้โอ้
ตายบ้างลูก
นี่ยังระบาดนี่
ของ
บันได
ที่
บันไดกำลังทำงานเครื่องจักรกำลังทำงาน
กำลังทำงานครับเนาะ
ทางหนึ่งกำลังรุ่นแนวทางใต้พันพร้อม
อืม
กำลังกัน
รุ่นขอโชค
ปรับปรุง มองนั่งเบิงปู
อืม
ผมว่าแน่เราห้าสายบุญไม้ไรมีในมองกินเขาเพิ่นขายกับอาหารตามสั่ง
แม่นอีเลียนน่ะ
ผู้ใดอยากมาไหว้ปู่กับมาเนาะแม่ ผู้ใดอยากกินเขากับเชิญด้านโน้น
อืม
แม่น
เอาคิดว่าคงสิเป็น
ผู้ใดอยากจุดธูปกับมีที่กัน
แต่ว่ามาเพิ่นก็มาถามดีๆแม่เนาะ
หัวแหลมๆนี่เป็นซี่คักๆนี่
โอ
เพิ่นเคยกินก๋วยเตี๋ย้ว ไปกินโอ้ยเสียดายกินก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วเพิ่นเฮ็ด
ว่ามันซี่เหรอ
แหลมแบบนี้แหลมใหญ่ๆนี่แหลมซี่นะนี่
ก็ถามหาดูอยู่ เอาอีก
รุ่นไปนำกัน FC ครับ
ผู้ลางคนก็ขี่รถเก๋งมาแม่มากินก๋วยเตี๋ยวเซาพักอยู่ซั่นแหละ
โอ้ค่ะ
ช่วงนั้นของมันขึ้นเนาะของขึ้นหลายเราไป
อ๋อแสดงว่าเป็น
พี่เอ็มอัลมอนด์เดี๋ยวรอสักครู่อยู่นะกำลัง
โอ้
074
อันนี้เป็นทะเบียนรถที่ย่าเพิ่นท่วงแต่มือพุ่นล่ะพี่น้อง
เรามาถือเลขชอบวันนี้ คุณยายมากหลายพี่น้องยัง
เนี่ยเพิ่นก็มักมีหนึ่งเหลือหนึ่งกับหาแล้วเพิ่นว่า72รอบที่แล้วมักหลายบ่ออก
โอ้แม่นซีคักเนาะ
อืม
ซีพี่น้องซี
4074
โอ้ได้เลขสวยมาก
ซีมาแล้วพี่น้องซีมาแล้ว
ตัดไปตัดมา4004
เลขจัดเต็มตัวนี้งวดว่าหัน
โอ้ บนแน่เด้อพี่น้อง
แม่นโอ้ แม่นอีหลีเนาะ
ออกมาแล้วพี่น้องนึกว่างวดนี้
งวดว่าหันกับตัวนี้คือกันเด้
เออ
นี่พี่น้อง
บ่แม่นดังตั้งแต่ 14 เด้
นี่มาแล้วนี่พี่
เออ
นี่
47นี่ก็ดังคือกัน
เออ
ของแท้ได้นี่พี่น้อง
อืม
โอ้ นะ
เอามันใกล้ๆ75อยู่เด้
เออเนาะเรือมันต้องแต้มหนึ่งเนี่ย
เออเกิดมันลงแต้มมึงเห็นไหนเนาะแม่เนาะ
0475
จ้ะ
74ครับพี่น้องเลขทูบสรุปออกมาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
อ๋อ
อ่ะ
แน่นอน100%เลย
โอ้
อืม
แม่นครับ
ชัดเจนครับ FC ครับ
74 มันใกล้แต้ม74แล้ว75 แล้ว
อืม
074
74
อื
โอ้
ม
พนักงานเขียนไว้เด้อ
โอ้ตัดมามี07นี่พี่น้องเอ้ย
สรุปตัวเลขกันนะครับเนาะ FC ครับ สองนะครับเด้อแต่ว่าคันมัง17ตัวเก้าก็ได้มา72ก็ได้ครับ FC ครับ
อืม
5 2 7โอ้มันอยู่นี่หมุนเอาครับ FC ครับอย่าเว้าหลายมันหลายเว้าหลายๆปุ๊บนี่
แม่นหาถึง
อันนั้นครับ
แต่ว่าใครจะไปรวยรายวันก็ได้สำหรับวันนี้
ครับผม อันนี้สำหรับวันนี้เป็นรวยรายวันก็ได้ครับ FC ครับนะครับเนาะถ้าชอบครับ FC ครับ
แต่ว่าเขาขอโชคตองหวดเนาะอาจารย์สวัย
ครับผมขอโชคต่องวดของมือเฮาผิดพลาดไปคือ ตอนที่เพิ่นลำ
ครับ
ก็ให้ FC สังเกตเบิ่งอยู่ว่าให้สังเกตเบิ่งมือของย่าชุดแดง
อืม
นะครับเด้อแล้วก็ย่าชุดแดงก็บอกครับ
ครับ
ว่าให้ไปล้างรถให้แน่สองคัน
โอ้
ทะเบียนรถยังล่ะทะเบียนรถ1572รถสองคัน72อยู่แล้ว
ครับผม
รถสองคันเนาะครับเนาะ577อยู่แล้ว
อืม
คันเฮาสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะแล้วก็เพิ่นว่า
หนึ่งหาเนาะ
สิขี่กลับไป
ตัวหนึ่ง
วันที่15สิกลับมาบอกเลขใหม่
ว่าบ่
อ้าวนี่ครับ
ปริศนาเพิ่นบังนิดเดียวนึง
ปริศนาของย่าชุดแดงครับเนาะ FC ครับแล้วก็มื้อนี้นะครับเนาะน้องบูจุดธูปให้
ครับ
074เอาเน้นๆครับ FC ครับบ่ไม่บ่หลายใหญ่ห้างนะครับเนาะ
อืม
เอาซ้ำนี่ไปก่อนครับ FC ครับต่องวดนะแล้วก็มาติดตามน้องบูมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
หาซื้อลอตเตอรี่โลด
ครับผมหาซื้อลอตเตอรี่ไปโลดแม่ผมเพิ่นบอกครับ FC ครับ
อ่า
ครับให้โชคให้หมานครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม